ครับ
ปัจจุบันแปลกใจเลยทำไมแบงก์ใหญ่อเมริกากำกำไรเยอะครับ เพราะว่านอกจากกำไรจากการเทรดแล้วเนี่ยยังมากำไรจากการจาก NIM อะครับคนนี้ NIM ที่มันกว้างขึ้นเพราะว่าต้นทุนการเงินมันถูกลงถูกไหมครับมากขึ้น อันนี้มันเป็นผลที่เกิดจากแบงก์ภูมิภาคลงเงินฝากไหลออกส่วนใหญ่ก็ไปอยู่แบงก์ใหญ่แล้วก็ไปอยู่ตลาดหุ้นตลาดบอนด์บ้างเอาง่ายๆว่าถ้าจะมีผลต่อระบบเศรษฐกิจแบบ crisis แล้วกันนะครับมันจะต้องเป็นแบงก์ใหญ่คุณเอกแต่กรณีนี้ไม่ใช่แบงก์ใหญ่มีแต่ดีขึ้นแต่เราต้องบอกว่ามันจะมีผลในเศรษฐกิจในเชิงของความตึงตัวมากขึ้นของการปล่อยเงินเพราะคนปล่อยเงินจริงๆอ่ะมันคือแบงก์ภูมิภาคไม่ใช่แบงก์ใหญ่คืออยากจะให้ท่านเห็นภาพนิดหนึ่งว่าความเสี่ยงของ
ครับ อืม อืม อ่า
First Republic เนี่ยมันไม่ได้กระเทือน crisis มันไม่ก่อให้เกิด crisis หรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่มันจะก่อให้เกิดความตึงตัวของการปล่อยเงินซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวตัวหลักหนึ่งในการที่เฟดจะพิจารณาว่าเฮ้ยเราต้องหยุดขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าอย่างน้อยชั่วคราวเพราะฉะนั้นผมสรุปผมคิดว่าพรุ่งนี้สูงมากที่ผมเชื่อว่าขึ้นจุดสองห้าแล้วเฟดจะมาพูดว่าเราจะหยุดชั่วคราวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นมันจะดีขึ้นเพราะว่าความชัดเจนของเฟดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีมานานแล้ว
อืม ครับ อืม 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 พอดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมันมันหยุดมันเป็นผลบวกเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นพี่หมูกำลังจะบอกว่าพอกลับมาดูในไทยมันจะมีการเลือกตั้งแล้วพี่หมูมองยังไงนะ
แล้วก็มองว่าอย่างนี้ครับการที่ฝ่ายค้านมาเนี่ย ผมเชื่อว่าฝ่ายค้านน่าจะมาเนาะ
อืม
เอ่อผมคิดว่าดี คือไม่ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบพรรคฝ่ายค้านนะต้องบอกก่อนนะแล้วผมก็ผมก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ยังไม่รู้จะเลือกใครเลยนะเอาคือบอกตรงๆแต่
อืมอืม
ผมคิดว่ามันจะดีต่อประเทศในมุมว่าหนึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงคือถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคุณเอก
อืม
ไม่รู้จะไปหวังอะไรอ่ะผมพูดตรงๆนะ
มันก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะมันก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อันที่สองคือผมคิดว่าเอ่อ พรรคพรรคฝ่ายค้านเดิมเนี่ยเขา เขาอาจเขาเวลาเขามาเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดมันจะดีเพราะว่าหลายๆอย่างนะอันที่สามความเสี่ยงอ่ะผมสรุปความเสี่ยงแล้วกันที่หลายๆท่านกลัวเนี่ยท่านต้องคิดอย่างนี้สิ
อืม
เมื่อก่อนเรามีแดงกับเหลืองนี่แย่กว่านี้อีกนะแล้วถ้าเราเห็นแดงเหลืองแดงเหลืองเนี่ยสัมปทานอะไรที่มันเปลี่ยนหรือโดนยกเลิกบ้าง
อืมอืม อืม
ท่านเคยเห็นไฟฟ้าโดนยกเลิกไหมไม่เคย
อืม
อ่ะสมัยก่อนนะแดงเหลืองแดงเหลืองนี่หนักกว่านี้อีกนะ
แรงแรงกว่านี้อ่า
แดงกว่านี้เยอะนะเขายังไม่ยกเลิกเลยแล้วยกเลิกไม่ได้แล้วเคยมีกรณีจัดพยายามยกเลิกใช่ไหมคุณเอกของบริษัทเก่า
อืม ใช่ใช่
ที่ผมพูดตรงๆมันเกิดมาแล้วอ่ะยังไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อืม อืม
มันมันเป็นกฎหมายมันเป็นสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วแล้วคุณจะไปยกเลิกง่ายๆไม่ได้คือแต่แต่ถ้าอะไรที่มันยังประมูลไม่เสร็จ
อืม
หรือว่าอะไรเอออย่างเงี้ยเป็นไปได้เพราะคุณยังประมูลไม่เสร็จอ่ะอ่ะคุณก็ล้มได้ใช่ไหม
อืม อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันมีทั้งมันบวกมากกว่าลบนี้ดีกว่า หนึ่งคืออันที่ผ่านไปแล้วอ่ะผมว่ายกเลิกไม่ได้เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นด้วยแล้วผมก็ไม่คิดว่าเขายกเลิกเพียงแต่เขาอาจจะมีการมาลดค่าไฟหรือมีอะไรอะไรอีกเรื่องนึงนะมันคนละเรื่องกันนะ
อืม อืม
อันที่สองคือสัมปทานอื่นๆไม่ว่าจะก่อสร้างหรืออะไรเงี้ยหรือลงหรือรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยผมคิดว่าที่ผ่านที่ได้ไปแล้วก็ไปแต่ที่ยังไม่ยังไม่จบเนี่ยเขาอาจจะรื้อ
อืม
แต่แต่เชื่อไหม
อืม
รอบนี้เขาจะเร่งรื้อเร่งถ้ารื้อก็เร่งให้เร็วเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นการหาเสียงอย่างหนึ่งนะ
เออใช่คือถ้าเขาไปทำงานสมมติสมมติฝ่ายค้านเกิดมาได้รัฐบาลเข้าไปแล้วทำงานไม่ได้นี้เรื่องใหญ่นะคนก็ด่านะ
คุณสังเกตว่ารอบนี้มัน แต่ว่าใครเป็นคนทำรถไฟฟ้า เออ
เออ
สังเกตนะเออถ้าคุณมาแล้วคุณแบบมารื้อเสร็จแล้วคุณไม่ทำนะคุณคิดว่าคุณถอนคุณคุณโดนด่าว่ะแน่นอนเลย
โดนแน่นอนแน่นอนอืม
เพราะทุกวันนี้คนจับตารัฐบาลไหนใครก็ช่างเหอะถ้าคุณไม่ทำรถไฟฟ้าถ้าคุณไม่ทำอะไรที่มันแบบว่าประชาชนเห็นเห็นนะคุณโดนแน่นอนอ่ะ
ใช่ใช่
อ่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเราคนยังไม่ค่อยพูดถึงรถไฟฟ้าเยอะนะ
อืม อืม
เป็นกิมมิคเดี๋ยวนี้ไม่กิมมิคแล้วนะเดี๋ยวนี้เอาจริงนะ
โอ้พี่หมูมันมันเดินทางทุกวันมันเหนื่อยไงรถติดอ่ะอย่างผมอยู่พระรามสองเนี่ยแม่งติดติดติดทุกวันอ่ะ
ใช่ โหผมมานี่ยังติดเลยคุณเอกผมยังเบื่อโคตรเบื่อ
เออ เออเพราะฉะนั้นคนแบบคนก็เลยด่าเขาก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไงอืม
เพราะว่าติดติดไอ้รถไฟฟ้าเนี่ย มันสร้างรถไฟฟ้าแต่เออนะถ้ามันสร้างเสร็จก็ดีอะเนาะเพราะฉะนั้นผมผมว่าที่ท่านหลายๆท่านกลัวเนี่ยมันมันดูแล้วมันอาจจะมากไปหน่อยนะเพราะว่า ถ้าเป็นไฟฟ้าหรืออุปสารอุปโภคส่วนใหญ่ผมว่าไม่โดนยกเลิกหรอกถ้าเป็นรถไฟฟ้าถึงรถหรือ
อืม
ก็จะมีการเร่งให้กลับมาเร็ว อาจจะเปลี่ยนรูปแบบอะไรไอ้เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าคนที่ได้สัมปทานแล้วยังไม่สรุปแบบ
อืม
final จริงๆเนี่ย อาจจะมีความเสี่ยงแต่ผมว่าส่วนน้อยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้คิดว่ามันมันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นน่ะ ผมคิดว่ามันจะเป็นการเพิ่มเติมแล้วก็รื้อบางอย่างออก
อืม
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะจริงๆเผลอๆนะสุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นมาจับรัฐบาลฝ่ายค้านผสมกับฝ่ายรัฐบาลบางส่วนอะไรมันก็มั่วๆอย่างนี้แหละคือผมว่า
อืม อืม
เมืองไทยมันก็อย่างนี้แหละมันมันมันไม่ใช่แบบ
อืม
ขาวกับดำมันไม่มี
มันไม่ใช่เชนมันมันใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนต่างประเทศบางต่างประเทศก็คืออย่างอย่างยุคนี้มีคนบอกว่าโอ้โหพรรคใหม่ๆเนี่ย
เออ
aggressive จังเลยนะทำไมแรงผมว่าไอเนี้ยไม่ได้เรียกว่าแรงเลยถ้าเกิดไปดูต่างประเทศเนี่ยโอ้โหของเรานี่มันแบบกลางๆหมดอะทุกพรรคอะอืม
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าไปกังวลตรงนั้นมากจนเกินไปครับแล้วจริงๆผมกลับมองว่ามันดีด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันจะดีคุณเอกคือ
อืม
เมื่อวานผมไปไอ้นี่นะวัดอรุณนะคุณเอก โอ้โหคุณเอกรู้ไหมว่าคนจีนโคตรเยอะไม่เยอะธรรมดา
อืม
คือคนจีนก็แต่งตัวเป็นชุดไทยอ่ะแล้วคนแต่งตัวเป็นชุดไทยอ่ะคุณเอกเขาไปเช่าอ่ะ
Golden Week ไงพี่หมู ช่วงนี้ Golden Week ไม่พี่หมูช่วงนี้ Golden Week ไง
ใช่ใช่ผมก็เลยจะบอกว่า
อืม
ผมไปเช็คดูอ่ะตัวเลข flight เมืองไทยอ่ะมาเมืองไทยอ่ะตอนนี้มันอยู่ราวๆสัก เอ่อหนึ่งในสามของที่ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่มันเคยเป็นนะคุณเอก
อืมอืมอืม
ยังเยอะขนาดนี้เลยนะ
อืม
ผมว่าอีกสองเดือนอีกสองสามเดือนเนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ
เป็นไปได้
ก่อนโควิดผมใช้ว่าก่อนโควิดก่อนโควิดเคยมีที่นั่งบินเครื่องบินน่ะที่บินมาเมืองไทยอ่ะ
อืม
ล้านล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
อืมอืม
แสนที่ตอนนี้มันอยู่ประมาณสี่แสนเอง
อืม
อันนี้ตัวเลขที่ออกมาจริงนะประมาณเดือนนี้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
ท่านรอได้เลยว่ายังไงเนี่ยเอ่อจะสังเกตว่าเครื่องจักรอื่นของ จี ดี พี เราไม่ไม่ค่อยดูไม่ค่อย work หรอกโดยเฉพาะส่งออกส่งออกเนี่ยแต่ว่า ตัวนี้จะช่วยพยุง ถึงไม่ช่วยขับดันให้มันแรงก็ช่วยพยุงให้มันอยู่
อืม
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ได้อะอย่างนี้กัน
อืม
ตัวสรุปแล้วอ่ะผมว่าอย่าเพิ่งไปแบนจนเกินไปนะครับแล้วก็ผมว่า ไอ้ช่วงนี้ไอ้การซื้อมันก็ไม่มีการขายมันก็น้อยนะเพราะว่า
อืม
คือเรียกว่าคนไม่ไม่เขาไม่มั่นใจเลยความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆผมก็พยายามจะอธิบายการเมืองอธิบายเอ่อข้างนอกใช่ไหมคุณเอกอธิบาย
ครับ
driver ท่านฟัง
ครับ
ว่าเออมันมันพอจะมีจริงๆนะฮะแล้วก็ ช่วงที่คนหมดความหวังเนี่ย เออเนี่ยส่วนใหญ่มันมันมักจะ มันมักจะเป็นจุดที่ มีโอกาสหุ้นเด้งใช่ไหมคุณเอก
ใช่ก็พี่หมูกำลังบอกว่าช่วงนี้เก็บได้ใช่ไหมเก็บได้
คือหมด กันหมด เออคุณบูกันหมดเนี่ยน่าน่ากลัว
อ่าคือพี่หมูบอกช่วงนี้เก็บได้สุดท้ายฝากหุ้นไว้สักตัวมีมีหุ้นฝากไว้สักตัวไหมสุดท้ายเนี่ย
ผมอยากจะให้ท่าน ซื้อหุ้นไฟฟ้าไปเลยนะฮะตัวไหนก็ได้ผมว่า
อ๋อเพราะพี่หมูคือพูดง่ายๆคือพี่หมูบอกว่าเหลืองกับแดงอ่ะแรงกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลื้อนู้นลื้อนี่ไม่เกิดหรอก
ใช่ ผมว่าไม่เกิด
อืม อืม
ถ้าถ้าเอาตัวที่แบบว่าคนกลัวว่าจะโดนแต่ผมว่าไม่โดนท่านอย่าลืมนะ หุ้นหุ้นอ่าตัวตัวเดียวเลยตัวถ้าถามผมนะคือเกา
อืม
เกาเนี่ยเขาสามารถจะ
อืม
เอ่อ รองรับรัฐบาล handle ดีกว่าเนาะ จัดการดูแลรัฐบาลไหนก็ได้ผมว่าเขามีแต่เติบโตไปไกลๆกว่านี้นะฮะแล้วตอนนี้หุ้นมันก็อยู่ประมาณห้าสิบเนาะมาพักหนึ่งแล้ว
อืม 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 ครับ
เออผมว่าตัวเนี้ยถ้าเอาตัวใหญ่นะก็เอาตัวนี้เลยครับ
อืม